น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆวันนี้นำเสนอในหัวข้อคำเดียวสั้นๆขับไล่โรคร้ายให้หมั่นภาวนา ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะคำเดียวสั้นๆขับไล่โรคร้ายให้หมั่นภาวนา เราชาวพุทธพึงเชื่อมั่นในการภาวนาเพราะการภาวนาไม่ใช่การร้องขอหรือการสวดอ้อนวอนแต่การภาวนาคือการชำระจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ด้วยคำภาวนา และหากเราได้ศึกษาเรื่องราวของพระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นหนึ่ง สอง และสามที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอัศจรรย์ดังพระธรรมเทศนาของพระมงคลเทพมุนีที่ได้บรรยายความศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่า ถ้าแม้ว่าเราได้พระของขวัญนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วละก็ติดอยู่กับตัวเสมอๆบำบัดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ โรคภัยไข้เจ็บมีในตัวหายหมด ถ้าเด็กเล็กล่ะก็อ้วนท้วนทีเดียวตกน้ำก็ไม่ตายเรือล่มก็ไม่ตายรถชนรถทับไม่เป็นอันตรายทั้งนั้นถ้าลองสงครามเกิดขึ้นไม่ต้องอพยพหลีกเมื่ออยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นตามหน้าที่ทำมาหากินอย่างไรก็ทำมาหากินอย่างนั้นตามหน้าที่ถ้าเข้าสมรภูมิไปรบกับเขามีพระของขวัญแล้วอาวุธยุทธภัณฑ์ทำอันตรายไม่ได้ให้รักษาไว้ให้ดีนะเป็นของสำคัญเหมือนแก้วสารพัดนึกพระพุทธเจ้าท่านรับสั่งเมื่อทำเสร็จในวันแรกเวลาได้อรุณออกพรรษาทรงรับสั่งว่า ตั้งแต่มีธาตุมีธรรมมาของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก วิธีการอาราธนาพระของขวัญก่อนที่จะอธิษฐานสิ่งต่างๆพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้เมตตาสอนโดยให้กำกับคำภาวนาว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังควบคู่กันเสมอ เช่นถ้าว่าทำนาทำไร่ทำสวนทำการงานด้วยปลีแข้งของตนด้วยกำลังอวัยวะร่างกายของตนขอพระองค์ได้ทรงโปรดการงานของข้าพระพุทธเจ้าเป็นดังนี้ ขอให้ทำง่าย ทำได้ ทำสะดวก ได้ผลเกินควร เกินค่า นิ่งอยู่กลางองค์พระของขวัญนนั้น สัมมาอรหัง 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 ดังเข้าไปถึงพระนิพพาน ส่งพลังได้ผลเกินควรเกินค่ามาเต็มตัวเรา ถ้าเราจะไปทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรด ขอให้ไปดี มาดี สวัสดีมีชัย นิ่งอยู่กลางองค์พระ สัมมาอรหัง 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 ดังเข้าไปถึงพระนิพพาน ส่งผังไปดี มาดี สวัสดีมีชัย มาเต็มตัวเรา แม้บางท่านอาจจะไม่มีพระของขวัญ แต่ทุกท่านล้วนมีพระธรรมกาย อยู่ณศูนย์กลางกายทุกคน เป็นพระของขวัญที่สถิตอยู่คู่ลมหายใจ นับแต่เกิดมา ดังนั้นการภาวนาสัมมาอรหัง โดยให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ ดังเข้าไปถึงพระนิพพาน ส่งผังศักดิ์สิทธิ์ รอดตาย หายป่วย ร่ำรวยเป็นอัศจรรย์ได้ เช่นเดียวกัน ดังประสบการณ์จริงของนักปฏิบัติธรรม ที่ได้พบกับตัวเองมาแล้ว โดยมีนักปฏิบัติธรรมท่านหนึ่ง ท่านได้เล่าให้ฟังในเรื่องของการภาวนาสัมมาอรหัง ท่านได้เล่าไว้ดังนี้ เมื่อหลายๆเดือนที่ผ่านมา ดิฉันมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เนื่องจากไปผ่าตัดรังไข่ แล้วก็หมดฮอร์โมน จึงต้องทานฮอร์โมน ปรากฏว่ามีผลข้างเคียง ทำให้ตัวบวม หน้าบวม น้ำหนักขึ้น คลื่นไส้ เวียนหัว อาเจียน ไปไหนไม่ได้เลย อ่อนเพลียมาก ต้องนอนอยู่บ้านอย่างเดียว พยายามจะทำสมาธิ แต่ปรากฏว่า ทุกขเวทนาเกิดกับตัวเอง ทำสมาธิไม่ได้เลย พยายามใช้เทคนิคหลายๆวิธีก็ทำไม่ได้ จนวันหนึ่งคิดว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว ก็เลยพยายามพาสังขารตัวเองไปวัด เพราะว่านั่งสมาธิที่บ้านไม่ได้ พยายามไปวัด ไปนั่งสมาธิที่ห้องปัญญา ซึ่งก็นั่งได้บ้างไม่ได้บ้าง และตั้งปณิธานกับตัวเองไว้ว่า เราจะพยายามไปให้ได้ทุกวัน ไปทำทาน รักษาศีล ไปนั่งสมาธิให้ได้ทุกวัน ยิ่งนานไปสุขภาพสังขารร่างกายของเราก็ย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เรายังมีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่อีกด้วย ทำให้ร่างกายทรุดโทรมจนทนไม่ไหว ก็เลยไปวัดและได้เจอเพื่อน เพื่อนแนะนำให้ไปสวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ดิฉันก็เลยมีความคิดว่า บุญอะไรที่สามารถทำได้ตอนนี้ก็ควรทำ และมีความรู้สึกในใจลึกๆว่า ขอให้บุญช่วย บุญอะไรก็ได้ ขอให้ช่วยพ้นจากทุกขเวทนาเสียที จากนั้นก็ทำตามคำแนะนำของเพื่อน จึงได้สวดบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แล้วในวันนั้นก็ได้พบหลวงพี่ปรเมศ ท่านเอาวิดีโอมาเปิดให้ดู เป็นวิดีโอที่เล่าเรื่องราวของคนที่เป็นมะเร็ง ปอดฉีก ต้องนอนโรงพยาบาล พี่คนที่ป่วยเล่าให้ฟังว่า ก่อนป่วยเขาเคยนั่งสมาธิได้ดี แต่พอมาเจ็บป่วย เขาก็ไม่สามารถที่จะตรึกองค์พระ ตรึกดวงแก้ว หรือจะทำใจใสๆ อย่างที่เคยทำได้ แต่พอพระอาจารย์แนะนำให้ท่องสัมมาอรหัง ห้าร้อยครั้ง เขาก็เล่าให้ฟังว่า พอครั้งที่หนึ่งร้อยแปด ใจมันก็หลุดเข้าไปเลย แล้วสภาวะทางใจของเขาก็ดีมากขึ้น ความเจ็บปวดก็หายไป จึงทำให้ดิฉันกลับมาทบทวนตัวเองกับเหตุการณ์ของผู้ป่วยว่า ขนาดเขาเป็นมะเร็ง ปอดฉีก แย่กว่าเราตั้งหลายเท่า เขายังหายเลย เราเป็นแค่นี้ ทำให้มีกำลังใจภาวนาสัมมาอรหัง แต่ก่อนเราก็เคยท่อง แต่ไม่เห็นความสำคัญ ท่องไปไม่ถึงสิบครั้ง มีความรู้สึกว่าไม่มีอะไร ท่องไปก็ธรรมดา แต่พอวันนั้นท่องหนึ่งร้อยครั้ง พอครั้งที่หนึ่งร้อยขึ้นไป เริ่มมีความรู้สึกว่าสภาวะใจดีขึ้นเรื่อยๆ ความเจ็บปวดก็ลดน้อยลง พอท่องได้สองร้อยกว่าครั้ง ความเจ็บปวดก็หายไปเลย สิ่งที่มาแทนก็คือตัวเบา โล่ง และใจสบายมาก ดิฉันดีใจมาก ไม่น่าเชื่อว่าสัมมาอรหังจะช่วยได้ขนาดนี้ อีกวันหนึ่งก็เลยไปห้องปัญญา แล้วก็ไปนั่งสมาธิ ท่องสัมมาอรหัง ท่องเพียงไม่กี่ครั้ง สภาวะที่ใจเราได้ในตอนนั้นก็เข้ามาเลย คือนิ่ง สงบ ในวันนั้นนั่งได้ยาว สองถึงสาม ชั่วโมง มีความสุขมากๆ สบายใจมากๆ สภาวะใจที่เคยนั่งได้ดีก็หวนกลับมา ตอนนี้ดิฉันมีธุรกิจเปิดสถาบันสอนดนตรี มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ธุรกิจติดลบ แต่หลังจากที่ท่องสัมมาอรหัง ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีน้องๆเข้ามาสมัครเรียนกันเยอะมาก และน้องๆที่เคยมาเรียนกับเรา ก็ต่อคอร์สขยายเวลาในการเรียนออกไปอีก จึงทำให้มีรายได้เข้ามามากมาย จนทำให้ธุรกิจที่ติดลบนั้นหายไป และยังมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีก ตั้งแต่เปิดการเรียนการสอนมาไม่เคยมีรายได้เยอะมากมายขนาดนี้ อีกทั้งสุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คนรอบข้างและคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุข คุณแม่ก็หายจากอาการป่วย สุขภาพก็ดีขึ้น ดังนั้นก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่าน ว่าจะเกิดอะไรกับเราก็ช่างมันให้หมด แล้วก็ท่องสัมมาอรหังอย่างเดียว อย่าเพิ่งท้อ ท่องให้ได้อย่างน้อย วันละห้าร้อยครั้ง จะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลง จะต้องมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับตัวคุณ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องราวของการท่องสัมมาอรหัง เกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อวัดปากน้ำ ที่เล่าสืบต่อกันมาจากหลายๆภาคส่วน นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก่อนที่พระอภิรูโปจะมาบวช ท่านทำอาชีพเผาปูนขาย แต่เผาไปเผามาผงปูนมันเข้าไปกัดในคอ กัดจนเลือดออก รักษาอย่างไรก็รักษาไม่หาย แถมล้มป่วยหนักจนเข้าขั้นโคม่า ทำให้พระลูกชายของท่านที่บวชอยู่วัดปากน้ำเป็นห่วงมาก จึงเขียนจดหมายบอกคาถาดีกับโยมพ่อว่า ให้ท่องสัมมาอรหัง ให้ท่องไปเรื่อยๆ ซึ่งพ่อท่องไปท่องมาอยู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น คือได้เห็นหลวงปู่วัดปากน้ำ มายืนอยู่ตรงหัวนอน ตอนที่เห็นนั้น ท่านยังไม่เคยรู้จัก และไม่เคยเห็นหน้าหลวงปู่มาก่อนเลย แต่ก็อธิบายลักษณะได้ชัดเจน ว่าเป็นพระภิกษุที่มีสง่าราศีมาก และมีจุดเด่นคือมีไฟขนาดใหญ่สองเมตร เองเอาขมิ้นกินเข้าไปสิวะ เดี๋ยวก็หาย แต่เนื่องจากสภาพร่างกายของพระอภิรูโปตอนนั้นร่อแร่เต็มที หลังจากเห็นหลวงปู่แล้ว กายมนุษย์ละเอียดก็หลุดจากกายมนุษย์หยาบทันทีโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือวิญญาณหลุดออกจากร่าง หรือพูดง่ายๆว่าตายแล้วนั่นเอง และด้วยความที่พระอภิรูโปไม่รู้ว่าตัวเองตาย จึงคิดไปว่าทำไมหลังจากท่องสัมมาอรหังแล้ว ร่างกายสบายไม่เจ็บปวดทรมานเหมือนเก่า แถมยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้น คือลุกเดินออกจากร่างตัวเองได้ด้วย คือแทนที่ท่านจะคิดว่าตัวเองตายแล้ว แต่กลับคิดบวกถึงขั้นว่าคงเป็นเพราะอานุภาพที่ได้ท่องคาถาวิเศษ คือสัมมาอรหัง พอคิดอย่างนี้ท่านก็รีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลย คือท่องไปเดินไป ทึ่งไป เพราะสามารถเดินเหนือพื้นได้ เดินไปในอากาศได้ เหมือนมีอากาศเป็นแผ่นดิน แถมเดินได้เร็วกว่าปกติอีก ซึ่งพอทำได้อย่างนี้ก็คิดบวกต่อไปอีกว่า ท่องสัมมาอรหัง ช่างดีอะไรขนาดนี้ ท่องแล้วทำให้เหาะได้ด้วย จากนั้นท่านก็เดินเหาะเหาะลอยลอยไปเรื่อยๆ อย่างเบิกบานใจ จนกระทั่งไปเจอคนรู้จักสองคน คนแรกเดินอยู่ข้างหน้า ส่วนคนที่สองเดินอยู่ข้างหลัง อยู่ห่างกันแค่สองเมตร ก็เลยดีใจ คิดจะไปบอกเขาว่าเจอคาถาเด็ดเข้าแล้ว คือถ้าได้ท่องสัมมาอรหังแล้วจะเหาะได้ เพราะอยากให้เขาเหาะได้เหมือนตัวท่านเอง แต่ทันทีที่ท่านตะโกนเรียก ทั้งสองคนนั้นกลับไม่มีใครโต้ตอบ หรือหันกลับมามองเลยสักคน เพราะเขาไม่ได้ยิน เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยทำให้ท่านไม่พอใจ ว่าทำไมเรียกแล้วไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรบ้างเลย ด้วยเหตุนี้ทำให้กายละเอียดของท่านเกิดอาการหงุดหงิดขัดใจ จึงลองเปลี่ยนมาใช้วิธีใหม่ คือเดินไปในอากาศแล้วเอาเท้าไปเหยียบบ่าของคนที่อยู่ข้างหน้าเสียเลย เพราะอยากไม่หันมามองดีนัก ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังเซจนหน้าขมำไปเลย และเกิดอาการไม่พอใจอย่างแรง จนต้องหันขวับมาดู พร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นในใจว่า ใครกันบังอาจมาผลักเรา และพอหันมาเจอคนข้างหลัง ก็เลยคิดว่าต้องเป็นไอ้หมอนี่ผลักแน่ๆ ก็เลยทำให้ทะเลาะกันยกใหญ่ เมื่อท่านเห็นดังนั้นก็รีบห้ามว่าอย่าทะเลาะกัน ฉันเป็นคนทำเอง แต่ไม่ว่าจะพยายามอย่างไร สองคนนั้นก็ไม่ได้ยินอยู่ดี เลยทำให้ท่านเปลี่ยนมาใช้วิธีการใหม่ คือเดินไปเขย่าต้นพุทราอยู่ข้างหน้าให้สั่นอย่างแรง เมื่อสองคนนั้นเห็นต้นพุทราสั่น โดยไม่เห็นคนเขย่า ก็ตะลึงตาค้าง หยุดทะเลาะกันทันที ขณะที่สองคนนั้นกำลังตาค้างอยู่ กายละเอียดก็เข้าใจไปเองว่า เจ้ามนุษย์สองคนนี้สามารถมองเห็นตนได้แล้ว จึงเกิดกำลังใจขึ้นมาใหม่ว่า งั้นเราควรรีบบอกคาถาดีให้เขาท่อง สัมมาอรหัง แล้วเขาจะเหาะได้ดีกว่า แต่ที่ไหนได้ ขณะที่กำลังอ้าปาก สองคนนั้นก็เพ่นอ้าว วิ่งหนีป่าราบ พร้อมกับตะโกนว่าผีหลอก เมื่อเหตุการณ์เป็นอย่างนั้น กายละเอียดก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงเดินเรื่อยเปื่อย และไปเจอยายแก่ที่รู้จักกันอีก จากนั้นก็ใช้วิธีการเดิม คือเดินไปเขย่าต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้า เพราะคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้ยายหันมามองได้ แต่ที่ไหนได้ ยายแก่คนนี้ก็เจนโลก คือไม่เหมือนชายสองคนที่แล้ว เพราะแกไม่กลัวผี พอแกเห็นต้นไม้สั่นเองได้ แกก็ด่ากราดเลยว่า ไอ้ผีมาหลอกได้แม้กระทั่งคนแก่ หลอกแม้กระทั่งกลางวัน ด่าอย่างนั้นอย่างนี้ โวยวายยกใหญ่ จนทำให้กายละเอียดหมดอารมณ์ เกิดอาการไม่พอใจ พลางคิดว่าอุตส่าห์หวังดีกะจะเอาคาถาดี สัมมาอรหังเหาะได้ มาบอก ทำไมมาด่ากันถึงขนาดนี้ พอคิดอย่างนี้ก็เลยเดินเข้าไปใกล้ยายแก่ กะว่าจะเอาเท้าเหยียบบ่าแก เหมือนที่เหยียบชายคนเมื่อกี้ แต่คิดไปคิดมาก็บอกกับตัวเองว่าอย่าดีกว่า เพราะเมื่อกี้เหยียบบ่าผู้ชายคนนั้นเบาๆ เขายังหน้าขมำไปถึงขนาดนั้น แต่นี่ยายแก่แล้ว เดี๋ยวเกิดล้มแล้วตายขึ้นมาจะบาปเปล่าๆ เมื่อคิดดังนั้นแล้ว กายละเอียดก็เลยถอยทัพกลับบ้านตัวเองดีกว่า ทันทีที่เข้าบ้านก็ต้องตกใจ เพราะเห็นคนในบ้านร้องไห้กันระงม อีกทั้งพอเห็นสัปเหร่อจับร่างของตัวเองมัดตาสังเอาไว้ เอาดอกไม้ใส่มือ ก็เลยรู้ว่าตัวเองตายแล้ว พอรู้อย่างนี้ก็เกิดความรู้สึกอยากจะกลับเข้าร่างตัวเองใหม่ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงรีบท่อง สัมมาอรหัง และคิดในใจว่าอยากจะเข้าร่างให้ได้ จากนั้นมันก็ปรืดเข้าไป อย่างไรได้ก็ไม่ทราบ คือกายละเอียดวืดเข้าไปในร่างเดิม พอสัปเหร่อเห็นร่างที่ตายแล้ว กระดุกกระดิกขึ้นมาใหม่ได้ ก็นึกว่าผีหลอก เพ่นเอ้าหนีไปเลย แต่สักครู่ก็มีผู้กล้าคนหนึ่งเข้าไปแกะเชือกที่มัดมือออก และพูดจากันจนเกิดความเข้าใจ และมั่นใจว่าไม่ใช่ผีแล้ว ท่านก็เลยบอกให้คนข้างๆ ช่วยไปเอาขมิ้นมาให้กิน ตามที่หลวงปู่วัดปากน้ำบอกเอาไว้ จนสุดท้ายก็หายป่วยเป็นอัศจรรย์จริงๆ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ